การคิดอยากมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นหรือดีกว่านี้ แน่นอนว่ามาจากความอยากที่ว่าอยากให้ตัวเองดูดีกว่านี้ บุคลิกภาพหรือ personality เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถพัฒนากันได้ทั้งนั้นครับ ไม่ว่าเราจะเป็นคนเดินหลังค่อม แต่งตัวไม่เป็นหรือไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็ตาม วันนี้เธอก็จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพกัน บุคลิกภาพที่ดีเป็นยังไง คืออะไร ต้องทำยังไงถึงจะ ได้อย่างวิลสมิธ ลิลเนสเอ็กหรือแม้แต่อาเธอร์คนนี้ก็ตามนะ <laughs> ด้วยความที่บุคลิกท่าทางที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ คือสิ่งที่คนรอบตัวเราเห็นและซึมซับอยู่ตลอดเวลาที่เจอเรา ถึงช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เจอก็เถอะ คนเลยค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ในระดับหนึ่ง คนรอบตัวมักจะมีภาพจำเกี่ยวกับคนที่ตัวเองรู้จัก ซึ่งแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป โอเค ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาหลักกันก็ฝากกด Like Share Subscribe เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ และไปลุยกันเบย ในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงแค่เรื่องท่าทาง body language อย่างเดียว แต่จะพูดถึงการพูดตัดสินใจคิด และก็มารยาทต่างๆด้วย มาดูที่ข้อหนึ่งกัน ก็คือการยืนให้หลังตรงอกผายไหล่ผึ่ง มันฟังดู simple และทำได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหม แต่หลายคนมักจะเผลอทำหลังค่อมกันหลังจากที่เห็นๆกันนะ ลองเปรียบเทียบคนที่เดินตัวตรงกับคนที่เดินหลังค่อมดู เราคิดว่าคนไหนดูดีกว่าก็เอาคนนั้นเป็นแบบอย่าง สองคือเรื่องการแต่งกาย ก่อนออกจากบ้านหรือไปเจอใครก็ตาม ให้เช็คดูตัวเองก่อนทุกครั้งว่าเราดูเหมือนคนที่เราต้องการให้คนอื่นเห็นหรือเปล่า ดูดีสมเป็นตัวเราถูกกาลเทศะประมาณนี้ครับ 3ไม่ทำหน้าบึ้งตึงเครียด แน่นอนว่าคนที่ยิ้มแย้มตลอดเวลานั้นไม่มีอยู่จริง แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องยิ้มตลอดเวลา แค่หัดยิ้มให้คนอื่นบ่อยๆก็พอแล้วครับ ถึงเราจะเป็นคนที่เย็นชาขนาดไหน แต่เธอก็เชื่อว่าคนทุกประเภทน่ะยิ้มให้กันได้หมดนะ ข้อสี่ การเป็นผู้มีอำนาจ การเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ decision maker ใช่ครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดรวดเร็ว แล้วก็ ไม่ลังเล แต่มันคือ soft skill ที่ถ้าเราทำได้มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่มี leadership ซึ่งมันก็คือภาวะความเป็นผู้นำนั่นแหละ ข้อ5ข้อ5เอ้ยข้อ5ข้อ5พูดอย่างระมัดระวัง speak carefully carefully เป็นทักษะการพูดพื้นฐาน พวกการพูดแบบพอดีพอดี ไม่ช้าเกิน ไม่เร็วเกิน เสียงดังฟังชัด ไม่พูดเบาเกินไปจนคนฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็อาจจะเลือกพูดแค่สิ่งที่จำเป็นได้ก็ได้ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็สามารถคลิกมุมขวาบนนี้เพื่อเข้าไปดูคลิปการพูดที่ช่องเราทำเอาไว้ได้นะครับ ข้อ 6 ควบคุมตัวเอง หรือ intelligent control himself สีหน้าท่าทางหรือการกระทำของเราเป็นสิ่งที่ชัดเจนที่สุดในการแสดงความรู้สึกของตัวเราออกไป ไม่ว่าเราจะโกรธหรือมีความสุขอยู่ เรื่องนี้เธอแบ่งได้เป็น2อย่างก็คือคนที่ใช้อารมณ์กับคนที่ใช้สติ คนที่ควบคุมตัวเองได้คือคนที่ใช้สติ ส่วนคนที่ใช้อารมณ์คือคนที่ปล่อยให้อารมณ์เข้ามาควบคุมตัวเรา เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อะไร เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าปล่อยให้อารมณ์เข้ามาคุมมันส่งผลเสียต่อทุกอย่างเลย ทุกอย่างของเราทุกอย่างรอบตัวเราเป็น negative หมดเลย ข้อที่ 7 มีมารยาท good manners แน่นอนว่าคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีส่วนใหญ่เป็นคนที่มีมารยาทนะ พวกเขาเลยดูเป็นคนที่มีคุณค่าในสายตาของหลายๆคน และก็ทำให้ดูมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง ข้อที่ 8 body language ครับ มันเป็น soft skill ที่เราต้องศึกษาด้วยตัวเอง body language ที่ดีสามารถทำให้เราดูน่าเข้าหา มั่นใจและมีความเป็น professional ด้วย ข้อ 9 คือเรื่องของทรงผมหรือ hair style ทรงผมเป็นเหมือนหน้าตาของ หัวของเราที่เราเลือกได้ตามใจชอบ สมมติว่าเรากำลังจีบสาวอยู่คนหนึ่ง แล้วเราไปเจอเขาด้วยทรงผมที่เป็นทรงตื่นนอน แน่นอนว่ามันต้องดูไม่ดีเท่าเซตไปแล้วก็ไปเจอเขาใช่ไหม เพราะฉะนั้นเซตผมให้ดีก่อนไปจีบสาวนะครับทุกคน โอเค เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้ว ใครที่ดูมาถึงข้อ 10 นี่ก็ แสดงความยินดีนะครับ คุณเป็นผู้ถูกเลือก ก็ดีขอบคุณที่ดูมาถึงข้อสุดท้ายนี้ เพราะข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด แล้วก็เป็นข้อสุดท้ายด้วย มันก็คือการเป็นตัวของตัวเองนั่นเอง จะมีใครดูมาถึงตอนนี้ไหมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ขอให้มีก็พอ ด้วยความที่ทุกคนอ่ะก็ต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ไม่มีใคร perfect ทุกคนมีคุณค่าในตัว ข้อนี้หลักๆเลยก็คือการเป็นคนที่รักตัวเอง มีเวลาให้ตัวเอง ไม่กังวลเวลาที่อยู่ตัวคนเดียว เดินคนเดียว กินข้าวคนเดียว คือมีความสุขได้ด้วยตัวเองนั่นแหละ ไม่ขอความสุขจากคนอื่นด้วย แล้วก็เห็นคุณค่าที่ตัวเองมีครับ ทั้งหมด 10 ข้อนี้ที่อาเธอร์เอามานำเสนอให้ เชื่อว่าพอจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยอะนะ ซึ่งก่อนจะไปอาเธอร์รู้สึกว่าเนื้อหาในคลิปนี้มันจะมีค่อนข้างหลายข้อเพราะนั้นอาเธอร์ขอทวนให้นิดนึงตั้งแต่ข้อแรกเลย ข้อหนึ่งก็คือยืนให้หลังตรงอกผายไหล่ผึ่งครับ ข้อ2ก็คือเรื่องการแต่งกายให้ดูดีถูกกาลเทศะ3ไม่ทำหน้าบึ้งตึงก็ยิ้มให้คนบ่อยๆครับ ข้อ4การเป็นผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจ be a decision maker ข้อ5พูดอย่างระมัดระวัง ระวังคำพูดระวังปาก <laughs> หยอกนะ โอเค ข้อที่6ควบคุมตัวเองครับ แล้วก็ข้อที่7มีมารยาทหรือ good manners ข้อที่8มี body language ที่ดูดี ไม่ ยังไงอะเอามือไว้ข้างหลังตลอดเวลาหรือเอามือชิดตัวไว้ตลอด ข้อที่9เรื่องทรงผมครับมีทรงผมที่ ตรงตามใจเราแล้วก็ถูกกาลเทศะด้วยนะ ข้อที่10ก็คือข้อสุดท้ายเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองครับจงเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ดีที่สุดนะ สำหรับวันนี้ก็ทั้งหมดมีทั้งหมด10ข้อประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันก็ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้สามารถกด Like Share Subscribe และคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวอาเธอร์จะไปอ่านแล้วก็วันนี้มีเท่านี้ครับบ๊ายบาย บาย